สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Manga ไดอารี่ เพราะการ์ตูนให้อะไรมากกว่าที่เราคิดสำหรับคลิปนี้ก็จะมาอธิบายชวนคุยสรุปตัวเต็มของวันพีชตอนที่ 1058 ชื่อตอนว่าจักรพรรดิคนใหม่และก่อนที่จะไปรับฟังเนื้อหาทั้งหมดอย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับยังมีเรื่องราวอีกมากมายเลยอยากจะมาคุยกับเพื่อนๆเอาละครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าเปิดฉากมาที่เรือซันนี่ที่กำลังแล่นอยู่ท่ามกลางทะเลตามเข็มทิศของล็อกโพสหลังจากที่ออกจากประเทศวาโนคุนิมาได้พร้อมๆกับเสียงตะโกนด้วยความเจ็บปวดของกัปตันเรือที่ในขณะนี้โดนจับขังอยู่ในกรงพร้อมกับหน้าตาที่บวมปูดจากการโดนตบตีและผู้ที่ทำการกักขังกัปตันเรือคนเก่งคนนี้ก็คือต้นหนเรือที่เมื่อยามออกเรือแล้วคำพูดของต้นหนถือว่าเป็นที่สุดนามินั่นเองที่กำลังโกรธลูฟี่เพราะว่าการตัดสินใจเมื่อสักครู่ของลูฟี่ทำให้ลูกเรือคนอื่นต้องตกอยู่ในอันตรายส่วนลูฟี่นะครับก็ได้แต่ขอโทษว่าตัวเองได้ทำผิดไปแล้วจินเบที่เห็นเหตุการณ์อยู่ก็หัวเราะชอบใจแล้วก็บอกกับนามิไปว่าเอาน่าไม่เป็นอะไรหรอกในเมื่อเหตุการณ์ทุกอย่างก็ผ่านมาได้ด้วยดีแล้วนามิที่เห็นจินเบพูดเข้าข้างลูฟี่แบบนี้ก็เลือดขึ้นหน้าขึ้นมาในทันทีพูดสวนจินเบกลับไปให้เลิกให้ท้ายลูฟี่แบบนี้พร้อมกับส่งกระแสจิตสังหารออกมาความรุนแรงของจิตสังหารที่นามิส่งมาทำให้จินเบก็ยังรู้สึกได้ว่านี่มันคือฮาคิราชันนี่นาทางด้านลูกเรือคนอื่นๆก็กำลังชุลมุนวุ่นวายอยู่ตามสไตล์ของแต่ละคนอุซปกับชอปเปอร์เตือนให้จินเบอย่าไปแหยมกับนามิดีกว่าตอนที่นามิโกรธเนี่ยน่ากลัวที่สุดโซโลก็นอนหลับสนิทไม่ได้สนใจอะไรแฟรงกี้ก็กำลังพูดอย่างภูมิใจถึงความแข็งแรงของเรือซันนี่ที่ถึงแม้จะตกมาจากที่สูงก็มีความเสียหายเพียงแค่นิดเดียวระหว่างนั้นหนังสือพิมพ์ก็มาส่งถึงเรือโดยหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ก็จะมีใบประกาศจับค่าหัวของทุกคนด้วยทุกคนตื่นเต้นที่จะได้เห็นค่าหัวใหม่ของตัวเองโดยเฉพาะซันจิที่ดูตื่นเต้นเป็นพิเศษโดยค่าหัวใหม่ของแต่ละคนเป็นดังนี้4จักรพรรดิหมวกฟางลูฟี่กัปตันผู้ยิ่งใหญ่แห่งกองเรือหมวกฟางค่าหัว 3,000 ล้านเบลี แพทย์ประจำเรือชอปเปอร์วงเล็บสัตว์เลี้ยงผู้ชื่นชอบสายไหมค่าหัว 1,000 เบลี ต้นหนเรือแมวขโมยนามิค่าหัว 366 ล้านเบลี นักดนตรีโซคิงบลูคค่าหัว 383 ล้านเบลีช่างต่อเรือคนเหล็กแฟรงกี้ค่าหัว 394 ล้านเบลี หน่วยซุ่มยิงก๊อตอุซปค่าหัว 500 ล้านเบลี นักโบราณคดีลูกปีศาจนิโคโลบินค่าหัว 930 ล้านเบลี กุ๊กขาดำซันจิค่าหัว 1,032 ล้านเบลีนายท้ายเรือชายชาตรีแห่งท้องทะเลจินเบค่าหัว 1,100 ล้านเบลีนักดาบนักล่าโจรสลัดโซโล ค่าหัว 1,100 ล้านเบลีแต่มากกว่าจินเบนิดหน่อยตรงที่มี 1,100 เบลีพ่วงท้ายปฏิกิริยาของแต่ละคนที่เห็นค่าหัวของตัวเองก็แตกต่างกันชอปเปอร์ที่คาดหวังว่าค่าหัวตัวเองจะขึ้นผลสรุปก็คือค่าหัวขึ้นจริงๆแต่ค่าหัวก็ยังเป็นเพียงแค่หลักพันก็ยิ่งทำให้ตัวเองผิดหวังหนักยิ่งกว่าเดิม นามิที่รู้ว่าค่าหัวของตัวเองมีเยอะมากมายขนาดนี้ก็ยังอดคิดไม่ได้ว่าถ้าเอาค่าหัวตัวเองไปขึ้นคงได้เงินเยอะน่าดูบลูคก็หัวเราะชอบใจพร้อมกับเล่นดนตรีไปด้วยแฟรงกี้แม้ว่าค่าหัวตัวเองจะขึ้นแต่รูปที่ติดอยู่บนใบประกาศจับกลับเป็นรูปหัวเรือซันนี่ทำให้แฟรงกี้รู้สึกไม่พอใจก็ได้แต่โวยวายออกมาอุซปที่ตอนนี้ค่าหัวของเขานะครับขึ้นมาเทียบเคียงกับโจรสลัดเก่งๆระดับที่สามารถเป็น7เทพโจรสลัดได้เลยก็ได้แต่ร้องไห้เว้าวอนว่าค่าหัวจะได้ขึ้นไปมากกว่านี้เลยโรบินตัวเธอก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเพราะว่าตลอดมาก็โดนตามล่ามาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเธอก็เลยเอาขนมสายไหมไปให้กับชอปเปอร์เพื่อให้ชอปเปอร์อารมณ์ดีขึ้นชอปเปอร์นะครับที่เห็นขนมสายไหมก็อารมณ์เปลี่ยนไปในทันทีซันจิคุกเข่าก้มหน้าด้วยความเจ็บใจหน้าตาเต็มไปด้วยความโกรธแค้นที่ค่าหัวของตัวเองในตอนนี้กลับกลายเป็นอันดับ4ของกลุ่มแพ้แม้กระทั่งคนมาใหม่อย่างจินเบที่เห็นซันจิก้มหน้าอยู่แบบนั้นก็ถามด้วยความเป็นห่วงสมกับฉายาชายชาตรีแห่งท้องทะเลจริงๆโซโลที่เห็นว่าค่าหัวของตัวเองกลับมาเป็นอันดับ2เหมือนเดิมอีกครั้งก็ยิ้มออกมาด้วยความดีใจแล้วก็บอกกับจินเบไปว่าไม่ต้องไปสนใจอันดับ4แบบนั้นหรอกซันจิพอได้ยินโซโลพูดยั่วตัวเองแบบนั้นก็ลุกขึ้นมาทะเลาะกับโซโลอีกครั้งหนึ่งโดยโซโลก็ได้บอกกับซันจิไปว่าเป็นแค่อันดับ4อย่ามาหือกับฉันที่เป็นอันดับ2นะเฟ้ยส่วนทางด้านลูฟี่ที่โดนนามิจับขังในตอนนี้ก็ว้าวอนให้ปล่อยตัวเขาออกไปเพราะว่าในตอนนี้เขาหิวข้าวมากแล้วตัดกลับมาที่เกาะคาราอิบาริฐานทัพของบากี้เหล่าสมาชิกกลุ่มคอสกิลที่เพิ่งก่อตั้งมารวมตัวกันอยู่ที่นี่หมดเหล่าลูกสมุนของบากี้กำลังคุยกันถึงความเท่แล้วก็ความยิ่งใหญ่ของฮีโร่ที่มาช่วยพวกเขาทั้งคอกโคไดแล้วก็มิฮอคทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทั้งสองคนนี้ต้องเป็นไพ่ตายของท่านบากี้แน่ๆตัดกลับมาที่ภายในห้องของผู้บริหารกลับตรงกันข้ามกันอย่างที่สุดบากี้กำลังร้องไห้ขอชีวิตกับคอกโคไดแล้วก็มิฮอคถึงแม้ว่าจะต้องให้เขาเลียรองเท้าบูทบากี้ก็ยอมทำทั้งสองคนนะครับกำลังไม่พอใจอย่างมากเพราะภาพที่ออกไปสู่สาธารณชนกลับกลายเป็นว่าบากี้เป็นหัวหน้าของพวกเขาทั้งสองทั้งที่องค์กรคอสกิลนี้เป็นคอกโคไดกับตาเหี่ยวที่เป็นคนร่วมมือกันก่อตั้งขึ้นตาเหี่ยวกำลังคิดว่าควรจะเชือดบากี้ทิ้งเพื่อที่จะทำให้การปกครององค์กรง่ายขึ้นเพราะจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ที่อ้อนวอนร้องขอชีวิตพร้อมกับร้องไห้แบบนี้คงไม่เป็นผลดีต่อองค์กรคอกโคไดเองก็รู้สึกเสียหน้าที่ตัวเองกลายเป็นว่าต้องมาอยู่ใต้คนอ่อนแอแบบบากี้มิสเตอร์ทีที่เห็นบอสเก่าของเขากลับมาก็รีบเข้ามาพินอบพิเทารายงานตัวบากี้ที่เห็นแบบนั้นก็สวนมิสเตอร์ทีกลับไปว่านี่นายคิดจะทรยศฉันอย่างนั้นเหรอมิสเตอร์ทีนะครับก็เลยตอบกลับไปว่า เขาจำไม่ได้เลยว่าเขาเป็นลูกน้องบากี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ในขณะที่ลูกน้องคนอื่นๆของบากี้ต่างก็กำลังพูดคุยกันพร้อมกับนั่งกินอาหารกันอย่างอร็ดอร่อย ว่าถ้ากัปตันบากี้โดนเชือดไป พวกเขาจะทำยังไงกันต่อ ทุกคนต่างก็ลงความเห็นกันว่า ต่อไปก็ไปติดตามคอกโคไดกัน เพราะว่าโลกนี้มันก็โหดร้ายแบบนี้แหละ ผู้เข้มแข็งเท่านั้นถึงจะเป็นผู้รอด ผู้อ่อนแอก็ต้องพ่ายแพ้ไป มิสเตอร์วันที่มองดูเหตุการณ์อยู่ก็ได้แต่นิ่งเงียบกับการตัดสินใจของพวกลูกน้องบากี้ว่าโลกนี้มันโหดร้ายจริงๆ แบบที่พวกนั้นพูดกันนั่นแหละ ทุกคนเปลี่ยนท่าทีกันได้แบบรวดเร็วแบบสุดๆ แล้วตาเหี่ยวก็นึกถึงเหตุการณ์ตอนที่คอกโคไดมาชวนเขาจับมือเป็นพันธมิตร ร่วมก่อตั้งองค์กรคอสกิลขึ้นมา เพราะว่าในอดีตตาเหี่ยวเคยได้รับฉายาเป็นนักล่าทหารเรือ และในเมื่อเจ็ดเทพโจรสลัดถูกยุบลงไป การที่พวกเขาทั้งสองคนมาร่วมมือกัน น่าจะทำให้พวกทหารเรือเกรงกลัว ไม่กล้ามาทำอะไรพวกเขาได้ง่ายๆแน่ๆ ส่วนบากี้ก็นึกถึงเหตุการณ์ก่อนหน้า ตอนที่เขากำลังจะหนีเพราะว่าพวกทหารเรือมาล้อมรอบอยู่ แล้วอยู่ๆกองเรือของทหารเรือก็ถูกทำลายลงอย่างรวดเร็ว ผู้ที่มาทำลายก็คือคอกโคไดและก็เหล่าลูกน้องของเขา พวกลูกน้องของบากี้ที่เห็นคอกโคไดมาช่วยนะครับ ต่างก็คิดกันว่าข่าวลือที่คอกโคไดเป็นน้องร่วมสาบานของบากี้ต้องเป็นเรื่องจริงแน่ๆ ถึงได้มาช่วยแบบนี้ ทุกคนต่างโห่ร้องด้วยความยินดี ต่างจากบากี้ที่แม้ในตอนนี้จะทำท่าเหมือนกับว่าทั้งหมดนี่เป็นแผน แต่บากี้ก็รู้ดีว่าคอกโคไดมาเพื่อทวงหนี้เขา ความน่ากลัวของคอกโคไดทำให้บากี้คิดว่าถ้าโดนกองทัพเรือจับไปยังจะดีสักกว่า คอกโคไดมาทวงเงินของบากี้เพราะว่าต้องการจะใช้เงินนั้นในการก่อตั้งองค์กรขึ้นมาใหม่ ส่วนบากี้ก็ไม่มีเงินคืนเพราะว่ากิจการในช่วงหลังๆไม่ค่อยดี แถมพวกคนยักษ์ก็ขาดหายไป ลูกน้องทุกคนต่างก็ต้องใช้เงินเยอะ แค่จะหาเงินมาให้พอเลี้ยงลูกน้องก็เต็มกลืนแล้ว ทำให้ในตอนนี้ไม่มีเงินคืน บากี้ก็เลยเสนอไปว่าจะขอร่วมด้วย เพราะว่าบากี้ในตอนนี้ก็ถือว่ามีเครือข่ายมากมาย น่าจะง่ายต่อคอกโคไดในการเริ่มต้นองค์กรใหม่ เพราะบากี้มีทั้งหน่วยโฆษณางานพิมพ์งานขนส่ง อยากจะให้ทำอะไร บากี้ทำให้ได้หมดสบายมาก ทั้งหมดตกลงกันแบบนั้น แต่กลับกลายเป็นว่าใบปลิวที่ออกมา มีบากี้เหมือนกับเป็นหัวหน้าขององค์กร มันก็เลยทำให้คอกโคไดไม่พอใจอยู่ในตอนนี้ ซึ่งความเป็นจริงแล้วเป็นเพราะว่าลูกน้องของบากี้ต่างก็ชื่นชอบบากี้มาก ก็เลยออกแบบให้บากี้อยู่ข้างบน และด้วยอยากให้บากี้ดีใจ ก็เลยแจกจ่ายใบปลิวทั้งหมดออกไปทั่วโลกแล้ว บากี้ที่รู้เหตุการณ์ถึงกับหน้าถอดสีเลยทีเดียว เพราะว่าในตอนนี้ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้ว ตัดกลับมาที่ทางด้านทหารเรือ พวกเขาก็กำลังคุยกันเกี่ยวกับเรื่องขององค์กรคอสกิลที่เกิดขึ้น และกำลังทำการล่าหัวทหารเรืออยู่ องค์กรนี้เป็นองค์กรที่อันตราย ก่อตั้งโดยบากี้ชายผู้อันตรายแบบสุดๆ แถมยังมีบารมีมากจนทำให้คอกโคไดไปช่วยเหลือเขาด้วย ค่าหัวใหม่ของทั้งหมดปรากฏขึ้น เซอร์คอกโคไดด้วยพลังของสายโลเกีย สติปัญญาอันมากมาย และความสามารถในการบริหารองค์กร ค่าหัว 1,965 ล้านเบลี มิฮอว์คชายตาเหี่ยว ผู้ที่มีฝีมือดาบแข็งแกร่งยิ่งกว่าสี่จักรพรรดิผมแดงแชงคูสค่าหัว 3,590 ล้านเบลี และคนสุดท้ายตัวตลกพันเรียวบากี้ค่าหัว 3,189 ล้านเบลี แม้ว่าค่าหัวของบากี้จะน้อยกว่ามิฮอคแต่ค่าหัวนี้ทหารเรือก็ประเมินแล้วว่าบากี้คู่ควรกับตำแหน่งจักรพรรดิที่คนทั่วโลกยอมรับจริงๆก็เลยตั้งค่าหัวขึ้นมาเยอะขนาดนี้ตัดกลับมาที่ทางด้านบากี้ บากี้ยังคงขอโทษขอโพยทั้งสองคนอยู่ที่ตัวเองได้กลายเป็นหนึ่งในสี่จักรพรรดิแล้วอยู่ๆมิฮอคก็คิดขึ้นมาได้ว่าให้บากี้เป็นจุดเด่นแบบนี้แหละดีแล้วเพราะว่าตัวเขาเองก็ไม่ได้อยากเป็นสี่จักรพรรดิมิฮอคต้องการใช้ชีวิตอย่างสงบมากกว่าให้บากี้รับหน้าเป็นจุดสนใจแบบนี้ดีแล้วไว้เมื่อไหร่ใช้การไม่ได้ก็ค่อยจัดการทิ้งก็ไม่เสียหายคอกโคไดที่ได้ยินไอเดียแบบนี้ก็เปลี่ยนความคิดมาเห็นด้วยในทันทีและเมื่อบากี้รอดพ้นจากสถานการณ์อันตรายออกมาเขาก็ออกมาแนะนำตัวทั้งสองคนให้กับเหล่าลูกน้องของเขาได้รับรู้ในขณะที่ตัวเองก็ได้แต่ร้องไห้เพราะคิดถึงอนาคตหลังจากนี้ที่คงเหมือนกับตกนรกทั้งเป็นแล้วฉากก็ตัดกลับมาที่คณะปฏิวัติอาณาจักรของอีวาแม่ทัพของคณะปฏิวัติที่ออกไปปฏิบัติภารกิจที่แมรี่จัวทั้งหมดก็ได้กลับมาแล้วยกเว้นซาโบคณะปฏิวัติทุกคนต่างก็ยินดีที่ทุกคนปลอดภัยมีเพียงดากอนคนเดียวที่รู้สึกไม่สบายใจกับการกระทำของซาโบที่ลงมือสังหารราชาคอบบ้าแต่ว่าถ้าหากซาโบทำแบบนั้นจริงตัวเขาก็คงไม่สามารถให้อภัยได้เพราะว่าดากอนเชื่อใจแล้วก็เชื่อมั่นในซาโบเป็นอย่างมากเพราะในขณะที่ทุกคนเป็นห่วงซาโบ ตอนนั้นนะครับก็มีเพียงแค่ดากอนคนเดียวที่มั่นใจว่าซาโบจะไม่เป็นอะไรแน่ๆดากอนได้เดินมาถามคุมะที่ถูกพาตัวกลับมาว่าเกิดอะไรขึ้นคุมะก็ยังคงมีความเป็นหุ่นยนต์ทาสของเผ่ามังกรฟ้าก็ตอบกลับดากอนมาเหมือนกับหุ่นยนต์ว่าแล้วแต่นายท่านจะบัญชาซึ่งภาพนี้ทำให้โคอาล่าที่เห็นถึงกับน้ำตาไหลออกมาแล้วทันใดนั้นอยู่ๆก็มีเสียงแมลงโทรสารดังขึ้นสัญญาณของแมลงโทรสารนี้กำลังถูกดักฟังโดยทหารเรือโคอาล่าบอกให้ทุกคนเงียบแล้วก็รับสายปลายสายก็คือซาโบนั่นเองแล้วเรื่องราวของตอนที่ 1058 ก็จบลงก็เรียกได้ว่ากำลังสนุกมากๆแล้วก็น่าสนใจว่าสิ่งที่ซาโบทำต้องทำลงไปเพราะเหตุผลอะไรหรือว่าที่จริงแล้วมีเรื่องที่ลึกลับซับซ้อนมากไปกว่านี้ และค่าหัวของทุกคนที่ถูกตั้งขึ้นมาใหม่ก็เป็นซีนที่ตลกมากๆสมแล้วนะครับที่วันพีชเป็นการ์ตูนตลกยิ่งเฉพาะสภาพของหนึ่งในสี่จักรพรรดิคนใหม่อย่างลูฟี่ที่โดนนามิอัดจนหน้าตาบวมปูดทั้งการตื่นขึ้นของพลังฮาคิราชันของนามิที่ทำเอาจินเบย์ยังต้องผวา ที่จริงนะครับเรื่องนี้ก็ดูไม่มีอะไรแต่ผมกำลังจะบอกว่าพลังฮาคิราชันมันคือหนึ่งในจิตสังหารรูปแบบหนึ่งเป็นพลังรูปแบบอารมณ์ที่อาจารย์โอดะแอบแทรกไว้และการตกกระไดพลอยโจรของบากี้ที่ต้องรับหน้าเป็นหนังหน้าไฟเป็นบอสใหญ่ขององค์กรที่ยิ่งใหญ่คอร์ดกิลยิ่งพวกเรานะครับเห็นลูกน้องของบากี้ที่นับถือบากี้มากมายขนาดนี้จนทำให้เรื่องราวมันวุ่นวายก็ยิ่งทำให้อดคิดไม่ได้ว่าต่อไปคงจะต้องยุ่งวุ่นวายมากกว่านี้อีกแน่ๆแล้วก็คงต้องมารอติดตามกันในตอนต่อไป ว่าจะเป็นอย่างไรแล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่อยู่ฟังจนจบเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ